เฮ้ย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 มาวันนี้ยืนกิน มาแล้วมามามาอุ้ยใจเย็นสิหกแล้วนะมานั่งก็ได้ เฮ้ยแมวบอกวันนี้รสใหม่ เฮ้ยห่อใหม่ด้วยแมวบอก ใช่ไหม ใช่ไหมขวัญฟ้า ขวัญฟ้าบอกเฮ้ย วันนี้รสชาติแปลกๆว่ะ วันนี้รสชาติปู ถอยไปสิถอยถอยถอย โอ้ใจเย็นบีบอยู่ ไหนเห็นไหม ออกด้านบนเลย ไหนอ่ะ อ่านย่อยแล้ว นี่นี่ แมวแมวขวัญฟ้ามา เลียก่อนสิเลีย ไม่งั้นก็หกไปทั่วน่ะ หกแล้ว ขวัญฟ้าบอกยี่ห้อนี้ไม่เคยกิน ปรับตัวไม่ทันใช่ไหม ยี่ห้อนี้ได้เยอะเกินเนี่ยแมวดูดไม่หมดที ทะลักออกอีกแล้ว ไม่เลียก่อนแล้วเอ้ยขวัญฟ้าเอ้ยขวัญฟ้า ขวัญฟ้าเอ้ยขวัญฟ้า เลียก่อนสิลูก ไม่เลียแล้วมันจะได้กินไม้กัดกัดกัดนะฮะ นะ ขวัญฟ้าโอ้ยย่อยแล้ว เนาะ เลียก่อนเลีย เลียก่อนบอกว่าเลียก่อน มันไม่ออกเลยเนี่ย รูเต็มไหนเต็มหนึ่งเลย ตรงขาตัวเองก็มีนะ เห็นไหมนะเห็นตรงขาตัวเองไหมนะ เฮ้ยขวัญฟ้าเอ้ยไม่ออกแล้วมันหมดแล้ว เชื่อ มีไปกินดีๆไม่ชอบชอบแทะแทะต่อไป จัดไปเลยขวัญฟ้า เฮ้ยทำไมขวัญฟ้าเหลือตาเดียวอ่ะ เฮ้ยขวัญฟ้าบอกอย่าบูลลี่ขวัญฟ้านะ ใช่ไหม อ้าวไม่กินแล้วเหรอ โอ้ ตรงขาตัวเองก็มีนะเห็นไหมนะดมฟดเฟดฟดเฟดไม่ดมตรงขาตัวเองอะ บายบายก่อนฟ้า